สวัสดีครับ Box 16 Music ครับวันนี้พาเข้าดูงานอีกตัวหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ งานเปลี่ยนเฟดกีตาร์โปร่งครับ พร้อมทำ action ให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ action เดี๋ยวมาดู action นิดนึงนะครับ action เป็นความสูงสายที่เฟรต12 นะครับ ว่าทางช็อปเซตไปเท่าไหร่ ชุดสายล่างนะครับ นี่นะครับ 0.065 นะครับ ชุดสายบนนี่นะครับ 0.085 ครับ เล่นสบายมือแน่นอนนะครับ องศาบอสนะครับ 16 นิ้ว มีการเปลี่ยนเฟดด้วยนะครับ เปลี่ยนเฟดนะครับ อันนี้คือเฟดนะครับซี่เงินเงินเนี้ย แต่มันมองไม่ออกนะครับ เพราะว่ามันเป็นเฟดเบอร์เดิม เฟดลักษณะเดิมนะครับ เนี่ยดูตรงรอยต่อมันนะครับ เห็นไหมครับ จะเนียนกริบไปเลย เก็บข้างนี้เก็บแบบเดียวกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นดูไม่ออกนะครับ ตัด nut ให้ใหม่ด้วย นี่ nut เดิมนะครับ ของเดิมเนี่ย spacing มันจะไม่ได้นะครับ ระยะห่างไม่ได้ ถ่านเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ใช้ถ่านคุณภาพสูงนะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อย วาง space ทำร่องให้ใหม่ครับ เวลาเล่นเวลากดสัมผัสเนี่ยมันจะเป็นมิตรกับมือมากขึ้น เนื่องจากกีตาร์ยี่ห้อนี้ nut เขาไม่สามารถนะครับ ใส่ nut ทั่วๆไปแล้วจะดีได้ เนื่องจากความกว้างของเขาเนี่ยเป็นความกว้างที่มีลักษณะเฉพาะเจาะจงของเขามาก มันต้องทำการทำ nut ใหม่นะครับ ตัด nut blank ที่เป็นแท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยมาทำตัดแล้วขึ้นสเกลใหม่ โดยการตีสเกลนับตั้งแต่ขอบของตัวคอกีตาร์นะครับ แล้วก็เฉลี่ยร่อง เพราะฉะนั้น nut ตัวนี้ที่ตัดไปใหม่เวลาเล่นจับสัมผัสแล้วเนี่ยจะรู้สึกมันเป็นมิตรกับมือ มันจะดูมันจะเข้ากันมากนะครับ มันจะไม่เหมือนกันที่เราเอา nut ธรรมดามาวาง nut ธรรมดาผมก็มีนะครับ มีเยอะด้วย แต่ไม่เลือกใส่ให้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มาตรฐาน ใส่ได้แต่กีตาร์จะเล่นไม่มาตรฐาน สายมันจะหดๆอย่างนี้นะครับ ถ้าใช้ nut ธรรมดาเนี่ยมันจะหดเข้ามาอย่างเงี้ยทำให้การเล่นเนี่ยมันจะไม่สบาย เพราะ nut ของกีตาร์ยี่ห้อนี้จะเป็น nut ที่กว้างกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ กีตาร์ตัวนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว preamp ใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ ซีรีส์นี้เสียงดีนะครับ Rose Series ลองไปหาดูนะครับ ตัวนี้ไม้ข้างเขาก็เป็นเหมือนตัว HPL บอร์ดก็เป็น Rich Light ครับ นี่เปลี่ยนเฟดให้ใหม่เรียบร้อย action ทำให้ใหม่ perfect สมบูรณ์แล้วนะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ